สบายดีพี่น้องสบายดีพี่เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพอกับบ่าวหมีช่วงเที่ยงพี่น้องบรรยากาศเที่ยงไร่เที่ยงนา มื้อนี้รู้สึกว่าแดดแดดฮ้อนฮ้อน ลมก็บ่มีแดดก็แห้ง กำลังสิกินอาหารเที่ยงพี่น้องจ๋าผู้เตรียมก็เตรียมผู้กินก็กินบ่ได้ซอ
บ่ได้ลีลอ
ไปเบิ่งนำกันว่าพากันได้หยังกินเที่ยงมื้อนี้ ส่วนทางนี้กำลังเตรียมอาหารเมนูอาหารว่างเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
เนาะ ก็จะเป็นอ่ายำสลัดเพิ่นว่า
ยำสลัด
เพิ่นจะทำเมนูยำสลัดให้เด็กๆกินพี่น้องจ๋า อันนี้ไข่แล้วก็หมูยอ มายองเนสแล้วก็สลัด
อ้าว
แล้วก็หั่นมะเขือเทศ อันนั้นก็น่าจะเป็นอาหารว่าง
มาเป็นผิดผิดลองลอง
ตอนนี้ พากันกินข้าวแล้ว พอหันมาทางนี้เพราะว่าพากันกินข้าวพี่น้องจ๋า
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้า
สบายด
สบายีดีป้าลุง
ลุง
อำคามันนะวัน
มีคู่แฝดชิมอนปอดไซน้องทิพย์น้องทำน้องเมยมื้อนี้เป็นวันเสาร์กันเลยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
นะ อ่ะ
คุณแม่ก็นอนนี่บ่ได้เมืองแต่เมื่อวาน พูน
นี้ขี้ฝุ่นแล้วว่ะ
อีหยังคุณแม่อาหารเจ้า
ต้ม
ถาม
ต้มเป็ดเลย
หนึ่งมะขามหนึ่งมะขามหวาน กินกับข้าวกินง่ายๆพี่น้องมะขามมะขามอยู่ในเฮือนนะสุกแล้ว
ตับเป็ดทันได้ไหม
อีหยังก็บ่กิน
ไม่ใช่
เป็ดไก่ก็บ่กินอาหารแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนี่ขนาดต้มเป็ดอำมาลาเรายังบ่กิน ต้มเป็ดใส่หมดแดงพี่น้อง
ไม่ใช่
แล้วก็แจ่วมะกอก สังสังเกตเบิ่งโฟกัสอ่าคู่แฝด บ่ปลาฮอดซ้อน
แม่ก็มา
สดแล้วได้มึงดูในนั้น
แซ่บคักแซ่บแน่หิวข้าว
คืน คืนก็จำไปแล้ว มาบ้านคนละเศร้าก็มากินไปแล้วให้เมื่อ
คุณแม่กันนี้ขี้ฝุ่นว่าสั่นขี้ฝุ่นหลายโพดโพ
ทานมาบ่ละ
หนีออกมานอนนาสิได้จักมื้อบาดที่นี่อย่าบอกนะมื้ออื่น
มือแรงบอก
อย่าบอกนะมื้อแรกนี่หอบเมื่อ
แรงบ่ถึง
บอกคุณแม่
จัก
ยากกว่า
ถึงก็
บอกให้มาอยู่นาอยู่นาพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี่พัดรถหลายกว่าปีที่แล้วได้ปีที่แล้วยังบ่ได้ปานนี้เนาะแม่
อืม
ปีนี้เพราะว่า รถก็หลายรถบรรทุกก็หลายวิ่ง
ลายบ่ลายก็
ตอนค่ำนะนะขี้ฝุ่นมันบ่นั่น
แต่บ่ท่านเฮ็ดทางนะก็บ่ปานใดบัดมาเฮ็ดทางนี่เนาะลิโล
บ้านเพิ่นบ้านติดถนนแล้วกุ้มกุ้มอยู่จนนะบ่เห็นอีหยัง
มันลมบ่พัดเลยมันอุ
อืม
เมื่อวานนี่พาเด็กน้อยไปข้างนอกก็จน หัวแดงเบิดพี่น้อง
จนมื่นตาบ่
ตานี่จนสิจกออกมาล่างอาบน้ำแล้วเพราะว่า ขี้ดินเต็มตาอยู่
จนเจ็บตาเบิดก่อนนะ
อืม
กินข้าวยาเล่นลูก
ละสาว
โพดโพ เนาะ แต่เรื่องอื่นก็บ่ปานใดทุกเรื่อง
สามเลยน่ะ
แต่ว่าเรื่องถนนนี่คือแย่มาก ขี้ฝุ่นง่ายง่อง ต้มเป็ดใส่อันมดแดงพี่น้องจ๋าเดี๋ยวบ่มีสิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเพราะว่า เดี๋ยวสิบ่ทันคู่แฝด แซ่บโพดโพสดน้ำอย่าบอกว่าต้มเป็ดใส่โออิชิ
ใช่โอชิชิพี่น้อง
อายา ต้มใส่หมดแดงแซ่บแบบบ้านๆพี่น้อง
ยังเอว
อย่าบอกไปชัว กินข้าวพี่น้อง
จงท้องมากินยำสลัดข่อยในเด้อ
จนเอาบ่มีหม่องข้าว พากินอยู่เบิดมื้อบ่แม่นว่ากินรอบเดียวนี่พี่น้อง รอบบ่ายนี่ก็สองอย่างสามอย่าง นี่กินข้าวแล้วนี่อากาศร้อนๆว่าสิพาไปกินบักโม กินข้าวแล้วก็กินสลัดต่อสลัดแล้วก็สิพากินโม
โมก็ยังฉลาด
หมกหมูก่อนจะสลาที่ไปเอาสบายเนาะ
เบิ่งอะ เอาสู่ ไม่ใส่แหละ
บ่วง
ข่อยคือบ่เทิง
เบิดแล้ว
บ่วง
อันนี้จะเป็นแจ่วมะกอก
บ่วงนะก็มีเนาะ
น้ำมันก็
เอาใช่ว่าต้มเป็ดคือบ่มีตอนเป็ดหั่นนี่ฮะ
อืม
เขากินเลย
บ่
มันก็ได้กินแล้ว
อืมอะไร เด็กเยอะเลย
เขาท้องคำไม่อ่ะ ให้กินยัง
ทำยังเหมือนกินจังก่อน
อืมสมพรสิมันพรใจจังสดบ่ปลาบ่วง
มันแค่
มันนัว มันนัวหยังนัวโออิชิบ่
เพิ่นน่ะเพิ่นจะใส่เป็นนัวอีกไว้ก่อน
ต้มแล้วก็แบ่งเมื่อบ้านพร้อม อ่าเอาเมื่อให้
คนงาน
สร้างให้บ้าน กินอยู่บ้าน
สร้างก็สร้างคนตัวเองไงพี่น้อง
สามคน เอาย่าเอาไปทางไทย ย่าละ
ไม่เลยค่ะพ่อ ไอ้พ่อไอ้ผม
นั่งกินดีพี่มอน
โอเคไม่อยากบ่
อืม
โอเคคนกดผลค่ะ
แจ่วมะกอก
นี่เราเรียกมักโม่อิ่มเบิ่นเลย
แล้วบริก่อยบุญบ่แพงนะเราเสิร์ฟบุญบ่แพง
เอาคือย่าไว้ถ้าสิบก็จะกินจะเหิงแหละ
อืม
หืม
คิดเพิ่งเขายาไว้เลยบ่
เบิดตลาดเลาะหาแผ่นเกี่ยวบ่มี อืม
นั่นเด้อันตลาดในนะ
พอเข้าตลาดในแล้ว
อันห้านบางเขาซื้อกุ้งอันเด้
บ่มี
แต่บางครั้งกับมีบ่มี
ที่มันข้าวคายบ่ดีเขาบอกมา
บ้านเราก็บ่นิยม
เนาะ
โอ้ยหมาอยู่ไหลมันนี้นะ
พอจะเอามาทอดใช้เห็ดเค็มหั่นนะ
เขาเอามาขายบ่ค่อยได้
จนได้เขา
บ้านเขาเขาบ่นิยมกินแล้วเขาบอกมาขายเอามาขายแล้วมัน บ่ได้ขายแล้วมันเสีย
มันเสีย
ยับมาคุณแม่
โอ้ยมันก็ตกเลย
อาหารคุณแม่กับมะขาม
ว่า ไปนี่
ขางนี่คมนะเจ้าขางนั้นมีบีขางนั้นบ่มี
เขาอัน
สมพ่อจะว่าจำแบบนึงคือขมอยู่ใส่ขมนะ
มีคมค่ะ เป็นเจียวยินยาว จะใส่คนละขาง
เอาแปะไปกินข้าวดีกว่า กินเที่ยงบ่
มากกว่าที่ มาหมาของมัน อืมขยะคมเลยจำขางนี่
อันนี้ละแล้วก็กระโดด
ของที่ป้าป้าพากมานะบ่แม่นเบิดหรือบ่ซิมอนพอไซ
แล้วไอ้ปอกแปะ
เฮ้อ
อืมอะไร
ยันเบิดแล้วเรื่องเลย
มาละ อย่างบ่ยั่งดอก ไม่โลก็ต้องใส่ให้เขาปากเขาแล้ว
เป็นข้าวต้มขนมนะเบิดแล้วค่ะว่า
มีลายแล้วเขากินลาย มีหน่อยกินหน่อย
ท้องแตกดีกว่าอาหารเรือบ่สิมอน
เป็นยัง
ไม่โลกอะ สีกรอกปาก
อืมเอาบ่ได้ชมจ้ะ
แซ่บพออมไว้
ลองสิกามลำใส่อันนี้ ต้องเอาไปแถวแล้วกู
อืม เชอ
เอาคุณแม่อิ่มแล้วบ่
อืม อืม
แดดโพดโพดเนาะมันแห้งฮ้อนเนาะ
บ่มีลมเลยเลย
พายุ
บ่มีลมเงียบ
เงียบ
แต่ว่าสิฮ้อนกับบ่ฮ้อนพี่น้องเดี๋ยวมื้อสองมื้อเป็นลมหนาวอีกแล้ว
แบบปึ๊บเลย
อืม
กลางคืนหนาวแล้ว
แต่ว่ากลางคืนอากาศเย็น
บ่น้ำหมอกโตกลงมา
ขออยู่
เขาขับรถมาเมื่อวานน่ะยังเย็น ฟังฟัง
คืนนี่นะเมื่อ ขี่รถรถหนาว อันเล็กน้อยเลยจะเดิน
สองสิบสามสิบสี่
เมื่อคืนนี่ไปงานบ่
มือนี่ก็
มาลิ้นว่าเขาอัน
มีหยัง
แล้ว
เขาหิวว่าจัน เขาเต้นโด่งเด่งโด่งเด่งโด่งเด่งโพด
บ้านนอก
อืม
บ่มีหยังเล่น
เป็นที่กระเพาะ
นั่งเผาลูกกับปั๊มลูกไขมัน
กระแทะเล่นกันจักม่วนชำได้ออกมาเหือแตกเหือแตนหิวน้ำหิวใน
เออ ว้าวมันใส่พอซื้อกวดน้ำคือน้ำฮะ
หมอทำเนี่ยเหือย่อยสะสะ
คนขายก็มีบ่
มีอยู่
ห้าสองห้าสามห้า
ทำที่ห้าแล้วขายเนี่ย
งานยุคโควิดพี่น้อง
มันสิตายไปยังเฮ็ดงาน
คนอันเขาเจ้าบริจาคงานใหญ่หรอ
บ่แม่นลำวงในบ้านเขาหนอบ่
โม่ที่สุด
อืมตู้สองหน่วย
หาอาศัยคนเมื่องานของบุญจ่อยโอ้มีผู้เผาของบุญ
เพราะว่าได้งานเนาะ
อืม
อันผู้ผู้งานกองบุญก็สิเป็น
จังใจ
อ่าพ่อแม่คู่แฝดพี่น้องเห็นว่าจนแจ้งจังมา
เจ๊เดี๋ยว เจ๊เดี๋ยว
โพดโพ ม่วนจักม่วนหยัง
ของบริ
เอามันบ่มีงานดนนะเด้โควิด
บริมีคนน่ะเด้อ
ว่าหน่อยบ่มีคนอย่าเสียคนยังหันนะนั่งไอ้โตนั่น
คนมันบริหลาย
อะไรเลอะเขาน่ะอยู่นอกบอก
สารเลอะอยู่นอกแล้ว
เนาะ
หรือกกจันเด้อ
หลังจากที่กินข้าวแล้วก็ต่อยำสลัดซอลอยต่อพี่น้องจ๋าโพดโพ ไม่อ้วนให้มันรู้ไป เห็นมีคอมเมนต์อยู่เลยพี่น้อง บอกว่าให้สาวร้อยนะลดน้ำหนักแน่ว่าสั่นเริ่มแล้วเริ่มอืด
ข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้ก็กินยำสลัด
มันแปลกตรงไหนพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นลดน้ำหนักบ่กินข้าวเที่ยง แต่ว่ากินยำสลัด สลัดนั่นแหละมันโตดีทำให้อ้วน หลายคนคิดว่าเป็นผักแล้วมันสิอั่นบ่อ้วน
อ้วนน้ำมันเน็ตบ่
มันหนัก
เออมันก็มี
มันหนักนะมันอ่ามายองเนสนั่นแหละ พอมันมันมีไขมัน มีทั้งหลายๆอย่างทั้งหวานพร้อม
กูมึงไปเสมอมึงนะ
อืม
ฉันอ้วนแต่ฉันหยุด
บ้านนี่หลายคนบอกว่าน้องเมยนะอัน คือไม่ทำไมไม่เหมือนแม่เลย ตัวผอมๆเล็กๆ เมื่อก่อนแม่ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ตัวน้อยๆคือกัน
น้อยน้อยอย่างซ้ำน้องเมยก็สิบ่กลัวน้องเมยพี่น้อง
เป็นคนน้อยๆผอมๆเนาะฮั่งก็สิเริ่มมาอ้วนวังอ่า
วางได้น้องทำ
อืม
ได้น้องทำเลยเริ่มอ้วนตะกี้จอยความจอยเนี่ยว่าแม่น้องเมยย่างกับสิปิว
จ่อยซ้ำน้องเมยเนาะตะกี้จะทาง
พอ
จอย
ส่วนใหญ่น่ะคนเฮาน่ะพอได้ลูกปั๊บแล้วมันก็สิมีการเปลี่ยนแปลงเนาะถ้าละเฮาบ่รักษาหุ่นหรือว่ารักษาสุขภาพเจ้าของจั่งซี้นะ
พี่น้องเห็นรูปแต่ตอนนั้นบ่จื้อดอกกับตอนนี้บ่คือกัน <laughs> ตอนนั้นจอยแฮง
อ่าแต่กี้ก็ผอมๆคล้ายๆคือน้องเมยนี่แหละเนาะคล้ายๆกัน
ไว้ คอยจิตไปตัดก่อนนุ่งไปก็พื้น
ที่บ้านบ่มีแต่กี้ก็บ่ได้มีคนอ้วนใด
มันจะบ่จอย
ซุมื้อนี้กลายเป็นอันเดียวกันเบิด แม้กระทั่งซิมอนพรไซแต่กี้เขาก็บ่ได้โตโตปานนี้เนาะลองอันย้อนไปเบิ่งอันคลิปเก่าๆ
จอย หัวโปโป เดี๋ยวจอ หัวโป
เออเขาจะเป็นคนตัวน้อยๆ เพราะว่ามันก็เรื่องปกติเพราะว่า เจแลก็เลี้ยงลูกแฝดนะก็สิบ่ค่อยอันปานใดเนาะบ่ค่อยมีเงินมีทองอัน ซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกนะ
นมยังกินขาดๆเคินๆนะมันบ่ไหวเนาะยังบ่ได้หาหยังเนาะ
กินตามมีตามเกิดนะ
เบิ่งข่อยขึ้นมานะส่งใหายนะตื่นนอนมานะ
กินนมก็ได้
แต่ซุมื้อนี่กินอยู่เบิดมื้อพี่น้อง
ขวดอัน
กินข้าวแล้วก็ต่อจังซี่นะเพราะเพราะกินสลัดแล้วก็สิมีต่อเด้พี่น้อง
เจ้าน้ำใส่หลาย
เดี๋ยวสิพาเด็กๆไปบุกสวนบักโม
Yes
เพราะอากาศมันร้อนอ่ะน้องทามเจ้าคือบ่กินคือเขา
คะแนนทองไปทอดทอดชวนหมกโม่จังเฮียเนี่ย
เอา
ๆจังสิยาน
สลัดได้เจ้านี่นะ
เขาชวนมังโมจังสิยานแหนน
ว่าดีดีเนี่ย
น้องทามน่ะสลัด คือบ่กินจงท้องไว้อั่นกินบักโม
กินบักโม อืม
แล้วก็กินแคบยังก็
ยำสลัดก็มีสลัดมักแตงมะเขือเทศ
แล้วกินทอดยังก็วะ
ไข่
เสียบ
แล้วก็
แล้วก็หากินทอดข้าว
หมูยอ
หมูยอพี่น้อง
เกรียบ กินทอดข้าวเกรียบ
ก็ใส่มายองเนส
ที่ก็กินแต่บักแตงที่ค่ะ
คือกันนั่นแหล้วในช่องแผนนี่ชา
หาตักกินตะไคร้
หาไข่
พี่นั่นมันแจก
เขาบ่กินผัก แต่ว่ายกเว้น
มักพักเนาะ
ยกเว้นอ่าประเภทผัด ถ้าผัดผักนั่นบ่เหลือ ถ้าผักสดนี่เขาบ่กิน
อันก็มัก
เขาเคี่ยหากินแต่ตอนไข่เห็นบ่ กับตอนอัน
จะเชื่อหาเชื่อหาเขียดบ้างก็
หมูยอ
น้ำต้นมักแตง มักแตงมีที่กิน
ก็สิมีเวลาอยู่เวลากินเฉพาะเสาร์อาทิตย์พี่น้องจ๋าเพราะว่าวันธรรมดากะ
บ่แม่นเนาะ
ฉันโอน
เข้าโรงเรียน
ที่มันก็ออกมาหาหยามนั่นเนาะ
หาหยาใส่เออ
เออ
ลืม กูเป็นหยาก็ลืมมาลูกไผ่
มาปล่อยไว้บ่
เออเขาก็ออกมาปล่อยไว้น้ำหยาเขาผิดแล้ว
ฉันรู้ฉันหยุดมันไม่ได้ฉัน
ปลาให้หยาเลี้ยง
เขาบอกให้เจ้า
รู้แต่
กินน่ะจะขาด
ห่อเขามาเจ้าห่อมาอยู่บ่
อายายบุญคือบ่กินหึ
เขาบ่ได้บ่ยาย
บ่ได้มีแค่นี้พี่น้องพูนอันนี้กะละมังนะเห็นบ่ ยังเต็มกะละมังอยู่นะ
ไก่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 
เชื่อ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 
เธอหาแต่ตอนไข่
เออ
ฉันรู้ ฉันรู้
เขาบ่มา
แต่ฉัน
แต่ครูแฝดก็บ่ค่อยถึกปากดอกสังเกตเบิ่ง
เออเบิ่งคักเลย
เขาก็เคลียร์เคลียร์หากินแต่ตอนไข่กับหมูยอ เขาบ่ค่อยกินผักสด
เอา
ไปเบิดแล้ว
อืม
ลองซีมึงดูคุณแม่ มันเป็นตะกินอยู่บ่แล้วแต่ผู้มากพี่น้อง ยำสลัดเนี่ยอ่าถ้าอ่าสลัดแบบนี้บ่มีบ่ค่อยกิน ถ้ามีข้าวโพด มีสับปะรด มีแอปเปิ้ลนะยำผลไม้นะแซ่บเด้ หรือมีองุ่นมีประเภทนี้นะ
ในถั่วเนาะ
มีในถั่วแล้วมีลูกเดือยพร้อมนะ แซ่บ
เขาเอิ้นสลัดยังก่อน
แล้วก็เป็นยำสลัดแล้วแต่เฮาใส่เนาะถ้าเป็นยำสลัดผลไม้ก็ใส่เน้นผลไม้ อันนี้เราจะมีแต่เน้นผักสลัดเป็นหลัก
ออกไปละ
มันก็บ่ค่อยอันนั้น
ใส่ บ่ค่อยมีกินเลย
มันต้องมีหลายๆอย่างประเภทผลไม้นะแซ่บ
มาบ่เป็นบ่
ได้น้ำยำต้องแซ่บได้เนาะ
มากินนะวุ้ยไปนั่ง
อืม
มาบูดมาขาง
คือมันไว้จังหน่อยครับ
มันจะออกรสโฉมอยู่
อืมมันจะฉุบ
สรุปเด็กๆบ่มีไผมักเลย
มันจะพูดอะ
เขามักแต่ประเภทเนื้อ
มันก็
เขาบ่กินผัก
มันมีหมูจ้าง
มันหอมหอม
ไปหมดแล้ว
เบ้า มีมาผ่าหมกโม่ลงบนเรือเลยนี่
อืม ครับผม
พี่น้องจ้ามาวันนี้บ่มีกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปติดตามกันต่อไปอยู่สวนหมากโมพี่น้องจ๋าไปแล้ว
สบายดี
สบายดี